สวัสดีครับ พบกันยามบ่ายกับทีมงาน เด็กช่างสร้างตัวนะครับ อันนี้เป็นทีมงานเด็กช่างตัวจริงนะครับ ก็ทำการทาสีในรอบที่2มีแต่ผู้ชายนะครับ ก็อากาศร้อนยังเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ยิ่งบ่ายยิ่งแดดร้อนนะครับ ก็ทำงานช่วยๆกันไปนะครับ ตอนนี้เป็นการทาสีรอบที่2ก็ ยังเข้มแข็งเหมือนเดิมนะครับร่วมด้วยช่วยกัน งานกีฬาสี สิ้นเดือนนั่นแหละครับ วันนี้วันที่ 18 นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 10 วันนะครับ ตอนนี้ก็ พากันเร่งปรับปรุงสนามอยู่นะครับ โดยเฉพาะสนามฟุตซอลของเรานะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เราทา วนไปเรื่อยๆนะครับ ช่างยูนตอนนี้ขมักเขม้นนะครับ มีหน้าที่ในการเติมสีให้กับลูกๆนะครับ แล้วก็
ช่างยุนลงมือเองแล้วนะครับตอนนี้
ลงมือทำเองนะครับ
เพราะว่างานมันจะเสร็จแล้วนะครับ
เพราะว่า ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่ทันนะครับ
ช่างยุนก็เลยบอกว่า
เพราะว่ามันจะเสร็จแล้ว
เสร็จงานพวกผมนี่แหละครับ ว่าอย่างนั้นนะ
ช่างยูนก็เลยต้องมาทำเองนะครับ สีมันก็จะเข้มขึ้นนะครับ สีเขียว จากที่ รอบแรกก็จะจางหน่อยนะครับ ก็ ฝากทุกท่านได้ ติชมนะครับ การทำงานกับทีมงานเด็กช่างของเรานะครับ สามารถที่จะติชมได้นะครับ เพื่อจะได้นำไป ปรับปรุงพัฒนาในการทำงานครั้งต่อไปนะครับ ท่านใดที่ เข้ามาชมช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็ จะเห็นการทำงานของลูกๆเด็กช่างนะครับ บางคนก็ ไม่เคยทำเลยนะครับ บางคนก็มีประสบการณ์มาบ้าง ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับ ประสบการณ์ชีวิตทักษะชีวิตนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเด็กช่างนะครับ อันนี้หลังจากทาสีรอบที่2แล้วก็ สีเขียวก็จะเด่นขึ้นมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ